บางกอกตลาดแก้วปากเกร็ด ชาวดัตช์สมัยพระเจ้าปราสาททองระบุเป็นแหล่งรายได้ของอยุธยา ภาพ ภาพเขียนสีน้ำ รูปกองกำลังสยาม ปิดล้อมป้อมฝั่งตะวันออก ที่บางกอกเมื่อพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมัยสมเด็จพระนารายณ์ บางกอกตลาดแก้วปากเกร็ด ชาวดัตช์สมัย สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ระบุเป็นแหล่งรายได้ของกรุงศรีอยุธยา ไกสเบิร์ตเฮก ชาวดัตช์ฮอลันดา เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หรือพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ขณะที่เฮกได้เดินทางเยือน บางกอก ซึ่งตั้งอยู่เหนือโรงสินค้าของฮอลันดาที่ปากน้ำขึ้นมาราวเจ็ดลีก หนึ่งลีกเท่ากับระยะทางราวสามไมล์ ได้เล่าถึงบางกอกว่า รุ่งเช้าวันนี้อากาศสดชื่นและสบายดี เรือเรามาถึงที่บางกอกที่นี่เป็นสถานที่ใหญ่โตมีเรือนสร้างหันเข้าหากันแต่ทั้งหมดดูสร้างอย่างลวกๆบนเสาสูงซึ่งทั้งเสาคือแปฝาเรือนและส่วนประกอบอื่นๆทำด้วยไม้ไผ่หนาแบบหวายอินเดียเพียงอย่างเดียว และมุงด้วยใบมะพร้าวหรือจาก เรือนหลายหลังมีฝาทำสาดฟางหรือไม่ก็ใบจากที่ผูกเข้ากับใบมะพร้าว ส่วนพระภิกษุอยู่กุฏิไม้มีกระเบื้องมุง แต่ก็ยกสูงบนเสาเพราะพื้นดินอ่อน แม้พื้นดินจะชุ่มแฉะ แต่ก็อุดมสมบูรณ์มากมีทั้งต้นมะพร้าว ต้นส้มมะนาวกล้วยต้นหมากและอื่นๆด้วยเหตุนี้เองบางกอกจึงเป็นตลาด หรือที่เขาเรียกว่าปราสาร ที่รู้จักกันดีที่สุดของแม่น้ำทั้งสาย และได้ทำรายได้อย่างมากมายให้แก่พระเจ้ากรุงสยามจากภาษีต่างๆ การค้าขายทำกันในเรือทั้งใหญ่และเล็ก เรือยอชอโปรตุเกสรวมทั้งเรือฟลุตที่ชื่อลูเบก ก็จอดทอดสมอที่นี้จำนวนทั้งหมดสี่ลำที่กลางแม่น้ำเลย เรายังได้เห็นพระอารามที่มีพระพุทธรูปซึ่งสร้างอย่างอลังการในแบบของเขา โดยใช้ทรัพย์จำนวนไม่น้อย ดังคำพรรณนาของเฮก จะเห็นได้ว่าบางกอกหรือธนบุรีศรีสมุทรเป็นเมืองชุมทางการค้าคึกคักมากแห่งหนึ่ง มีชื่อเสียงเรื่องผลไม้เป็นอย่างมาก และเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ภาพ แผนที่ลำน้ำเจ้าพระยา จากอยุธยาถึงปากน้ำ จะปรากฏชื่อของเมืองบางกอก อยู่ตรงจุดแยก ที่จะออกปากน้ำด้านสมุทรปราการ และด้านท่าจีนได้ จึงกลายเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญ เมื่อเฮกเดินทางจากบางกอกขึ้นมาเขาได้พบกับบริเวณตลาดแก้ว หรือบ้านตลาดแก้วซึ่งในปัจจุบันคือบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แถบปากคลองบางกรวยวัดปากน้ำแอละเลยวัดเขมาขึ้นมาจนถึงศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า เขาบันทึกถึงย่านการค้าที่สำคัญแห่งนี้ไว้ว่า เมื่อก่อนเที่ยงวันพวกเราได้มาถึงสถานที่ซึ่งเรียกว่าตลาดแก้วเมืองนี้ค่อนข้างใหญ่และมีตลาดที่มีชื่อเสียงเปิดขายทุกวัน มีสินค้าทุกชนิดตั้งขายเหมือนที่บางกอกในเรือทั้งเล็กและใหญ่ และยังมีเรือนแพที่สร้างขึ้นเพื่อการขายของโดยเฉพาะ ฝูงคนคับคั่งกันอย่างคึกคัก เราได้ซื้อแตงโมหลายผล ผลหมาก และใบพลูให้คนงานและคนพายเรือเราประสบปัญหาอยู่บ้างในเวลาซื้อของ เพราะพ่อค้าไม่ต้องการรับเงินดัช และไม่ค่อยเต็มใจรับเหรียญสลึง เพราะเกรงว่าเป็นของปลอมหรือเก่าเกินไป และพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเงินตราที่ใช้กันทั่วไปเป็นแผ่นเงินบริสุทธิ์ที่เอามาตีจนเกือบกลมและประทับตราเล็กรูปช้าง กวาง หรืออะไรทำนองนั้น ในภาษาสยามเรียกพวกนี้ว่าทิกัน ติคอล คือบาท และทางเหนือน้ำขึ้นไปเหรียญหนึ่งมีค่าเท่ากับ สามสิบ สไตเวอร์ สติเวอร์ ของเราแต่ทางใต้น้ำ เงินของเรามีค่าต่ำกว่าเหรียญทิกันหนึ่ง แลกได้ แปด ชิลลิง หรือ สี่สิบแปด สไตเวอร์ สี่ทิกัน มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตำลึง ทาเอล และ สี่ ตำลึงเท่ากับ หนึ่ง ช่าง กัตตี้ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิลเดอร์ เวลาแตกเป็นเงินย่อยลงไปเงินหนึ่งทิกันบางที แบ่งเป็นสองกิ่ง แต่แทบไม่ได้เห็นกัน เงินที่เห็นบ่อยคือมาส ซึ่งมีค่าหนึ่งในสี่ของทิกัน และเฟืองเท่ากับหนึ่งในแปดของบาท หรือครึ่งมาสเงินครึ่งเฟืองเรียกว่าสองไพซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยได้เห็น เงินสองไพมีค่าเท่ากับ สามร้อย เบี้ย คอรี ซึ่งเป็นหอยสีขาวมนอันเป็นที่รู้จักกันดีว่าเรียกอย่างเดียวกัน และใช้ซื้อของเล็กๆน้อยๆในเบงกอล คนธรรมดาสามัญพอใจรับเบี้ยเพราะหอยชนิดนี้ปลอมยากและเป็นเงินที่ใช้ซื้อข้าวของกันประจำวัน เงินดัชที่ควรนำมาใช้ที่นี่เพื่อไม่ให้ลดค่ามากคือเหรียญริกดอลลาร์ ซึ่งแลกเงินสยามได้หกมาสครึ่ง เงินเหรียญจากบราบัน บราแบน ซึ่งประทับรูปกางเขนแคว้นเบอร์กันดีได้รับการยอมรับน้อยที่สุด และแลกได้เพียงหกสลึง โดยเกลี้ยกล่อมกันนานแต่ที่บางกอกเหรียญริกดอลลาร์ที่ประทับตราอย่างอื่นสามารถใช้ในการค้าขายได้ เงินเรียวของสเปนใช้กันที่นี่ได้เหมือนกัน แต่จะหาแลกเปลี่ยนได้ช้าสักหน่อย เหรียญคราวของฮอลันดาได้ราคา ห้า บาทเหรียญอื่นๆนั้นไม่เป็นที่พอใจรับกันทั้งทางเหนือน้ำ แต่ด้านใต้น้ำพวกเขาใช้เงินค่าน้อยๆแลกเปลี่ยนกับเราเช่นในการซื้อขายสินค้ากันเขาให้ราคาแลกเปลี่ยน สิบ ชิลลิงหรือกว่านั้นสำหรับหนึ่งริกดอลลาร์ตามอัตราแลกเปลี่ยนนี้เราเป็นฝ่ายได้กำไรแต่ชาวสยามก็ไม่ค่อยมีเงินเหรียญเล็กๆนักและมักใช้อยู่ในกลุ่มพวกเขาเอง ที่ตลาดแก้วมีชาวจีนอยู่บ้างและเลี้ยงชีพด้วยการรับย้อมผ้า ดังคำพรรณนาของเฮก จะเห็นได้ว่าตลาดแก้วแห่งนี้เป็นตลาดที่คึกคักมากอีกแห่ง พบการค้าขายแลกเปลี่ยนด้วยเงินตราหลากหลายสกุลเงิน ซึ่งก็เป็นไปตามความน่าเชื่อถือของเงินเหรียญฝรั่ง ที่น่าสนใจคือ อัตราแลกเปลี่ยนด้านเหนือน้ำคือเหนือบางกอกขึ้นไปกับอัตราแลกเปลี่ยนด้านใต้น้ำคือใต้บางกอกลงไป แตกต่างกันพอสมควร นอกจากบางกอกและตลาดแก้วแล้วเฮก ยังกล่าวถึงปากเกร็ดอีกด้วยว่าเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่อยู่ห่างจากกรุงศรีอยุธยาราวสิบลี้ ที่นี่ก็มีตลาดใหญ่เช่นกัน และมีครัวจีนอยู่เขาวิจารณ์ว่ารู้สึกอัศจรรย์ที่คนจีนสามารถอยู่อาศัยได้ทุกที่ เพราะว่าแน่นอนว่าพวกจีนมีจิตใจละเอียดอ่อนขยันและภาคเพียรมาก